ได้ไหมคะพอได้ไหม
ได้ครับ
พอไหวไหม ให้หนูถือไว้ตรงกลางไหมคะ
ได้ครับ
เอาบอกว่าขอไว้ตรงกลางเอาไฟไว้ตรงกลางแต่ระวังกล้องหลังนะ
เก่งมาก
ได้ไหมจะส่องหน้านี่ปะไม่ได้
ผมเล่นผิดครับ ได้ยินปะ
ผมไม่ได้ยินอะไรเลย
ไม่ได้ยิน
ผมได้ยินแต่เปียโน
แต่พี่เอิร์ธอะได้ยิน
เห็นหันมาขำกันรอบนึง
ผมเล่นผิดพี่ได้ยินปะ
แต่เห็นหันมาขำ
เพลงด้วยค่ะ
ปิดเพลงหน่อยครับ
พอได้เนาะ10 นาทีได้ ได้
ได้ครับ
ได้ครับ
ทำไมเป็น
ครับผม
ได้เริ่มเดบิวต์แล้วค่ะ
รู้สึก ตื่นเต้นครับ แล้วก็รู้สึกโล่งได้เราได้แบบ present ผลงานของพวกเราที่เก็บกันมานานเนี่ยให้ทุกคนได้ฟังแล้วครับ
จริงๆเหมือนเราได้ยินชื่อวงมานานแบบเป็นปีแล้วทำไมถึงทิ้งระยะนานมากถึงแบบจะเดบิวต์
เหมือน
จริง ๆ ก็มัน ตลอดระยะเวลาที่เราทิ้งไปเนี่ยมันก็คือเราไม่ได้ทิ้งเปล่าไปก็คือเราเนี่ยไปซุ่มซ้อมทำเพลงขึ้นมา จริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีผลงานซิงเกิลต่อๆไปอีกนะครับ ก็ฝากพวกพี่ๆช่วยติดตามพวกเราด้วยนะครับ
ใช่ครับ
แนวเพลงของเราเป็นแนวเพลงอะไรยังไงบ้าง
เอาจริงๆมันก็คือเป็นแนวป๊อปอะไรเงี้ยครับแต่เหมือนกับว่าก็จะมีใส่ความแบบถ้าพูดง่ายๆคือแบบใส่ความสนุกใส่ความกวนๆขี้เล่นขี้เล่นเข้าไปแบบมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมจากแบบซีรีส์ที่เหมือนแบบจะมีความเป็นอาจจะเป็นแบบน่ารักเป็นแบบตาม character ในซีรีส์อย่างเงี้ยแต่เหมือนแบบอันนี้เราก็จะใส่ความเป็นตัวตนของเราให้มีความสนุกมีความกวนๆขี้เล่นมากขึ้นครับ
ใช่แล้วก็แบบใส่ความชอบของพวกเราลงไปคนละนิดคนละหน่อยเนาะ
ใช่ ใช่
ครับ
ก็คือเพลงเดบิวต์เพลงแรกคือชื่อเพลงอะไรนะคะ
ร้ายกาจ Life Guard
Life Guard
ไปยังไงบ้างคะ
โอ้โห
นี่เลย
คือจริงๆ มันเกิดจาก session brainstorming ของพวกเราที่แบบว่า แบบนัดวันนั้นเหมือนกับ
ฉุกละหุก
ฉุกละหุกแบบ เฮ้ยพี่เรามา brainstorming เกี่ยวกับคอนเซปต์เพลงกันดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วเราก็ call ไลน์หาทุกคนเนาะแล้วก็ทุกคนก็มาโดยแบบทุกคนว่างตรงกันหมดเลยแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็มาเจอกัน
เร่งด่วน
แล้วก็มานั่ง brainstorming แบบว่าเออมีใครมีประสบการณ์ความรักอะไรบ้าง แล้วก็อยากจะ present มุมมองความรักมุมไหน ไว้อยู่ในเพลงบ้างอะไรเงี้ย
ใช่
ซึ่งก็ brainstorming ออกมาได้เป็นแบบหัวข้อที่
เป็น key หลัก
key หลักว่าการแอบรักอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็พี่เอิร์ธก็ ขึ้นคอนเซปต์มาว่าเฮ้ยการแอบรักนี่มันเหมือนกับคนเป็น lifeguard หรือเปล่านะ ที่แบบว่า
คอย support
คอย support คอยได้แต่เฝ้ามองคนที่เขาเล่นน้ำกันมีความสุขกัน แต่เขาทำได้แค่เฝ้ามองอะไรอย่างนี้ รอช่วยเหลืออะไรเงี้ยครับ
อ๋อจริงๆแสดงว่าแต่ละคนนี่คือเป็นแบบหนุ่มแอบรักกันหมดเลย
อุ้ย
อุ๊ย
จะพูดอย่างนั้นก็
ก็มันก็ต้องมีกันบ้าง
ก็จะตรงไปครับผม
มันตรงกับชีวิตใครยังไงบ้าง
โอ้ย
คือเรียกได้ว่า session ที่เรา brainstorming กันเนี่ยมีแบบน้ำโหเลยแหละ <laughs> คือควักประสบการณ์ส่วนตัวออกมาเกี่ยวกับเรื่องความแอบรักกันใช่แต่ว่า
คือพวกเราก็คือเหมือนเปิดหมดเลยเนาะเหมือนตอนนั้นก็คือแบบอ่ะมีเรื่องราวอะไรไหนลองเล่ามาซิก็คือแบบเหมือนเปิดทุกอย่างจนแบบเราตกตะกอนก็คือเนี่ยแหละ เส้นเรื่องอันนี้แหละที่พวกเราแบบมีแบบว่า
เหมือน มีมาเฉียวเฉียวๆกัน
ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเออก็แบบเป็นการแอบรักแล้วคือแบบรอที่จะคอยดูแลคนที่เราแอบชอบอะไรอย่างเงี้ย
คือมันอาจจะดูขี้แพ้นิดนึง แต่มันก็เป็นขี้แพ้ที่แบบมีชั้นเชิง
ครับ
ใช่
พระรองอันนี้คือเป็นเพลงพระรองหรือเปล่า
มันก็ไกลๆแต่เหมือนแบบมันก็ไม่ได้มีความพระรองขนาดนั้นเพราะแบบเราก็อยากที่จะแบบ support เขาอยากเอาจริงอยากจะเป็นแฟนเขาแหละแต่แบบด้วย position อะไรบางอย่างมัน timing มันไม่เหมาะอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือพระรองเลย
เรื่องชีวิตจริงที่ผ่านมาหรือไง
อ่ะประมาณ
ของทุกคนของทุกคนรวมๆกัน
เม้มปากเลย
คือ situation มันอาจจะดูว่าเราเป็นพระรองเนาะแต่ว่าคือการแอบรักของพวกเราอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นความแบบแอบรักแบบเศร้า มันเป็นการแอบรักที่แบบมีความสุขอ่ะคอยได้ดูแล take care แบบห่างๆอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็คือจริงๆอ่ะต้องบอกก่อนว่า พอเราได้คอนเซปต์ตรงกลางมาแล้วเนี่ยเราก็ให้ทีมแต่งเพลง ซึ่งเป็นทีมของพี่เหวยนะครับ แล้วก็พี่การวงมีน แล้วก็
พี่พี
69 นะครับ ซึ่งพวกพี่ๆเขาก็ตีโจทย์ได้แบบคมกริบเลย แล้วก็ออกมาเป็นเพลงที่แบบพวกเราชอบมากครับ
พอแบบเป็นเพลงแล้ววันนี้ขึ้น stage แล้วเป็นไงบ้างคะเพลงแบบได้ดังใจยังไงบ้างไหมเอ่ย
ก็
คือจริง ๆ พวกเราก็ตื่นเต้นกันมากๆเนาะก่อนที่จะมาเล่นเพลงนี้ stage นี้เวทีนี้ครับก็คือเราซ้อมกันมา นานพอสมควร
เรียกว่าซ้อมเยอะกว่าปกติ
ใช่
เพราะว่าพวกเราเนี่ยตื่นเต้นกันมากเวลาซ้อมเราก็จะค่อนข้างถี่และใช้เวลาซ้อมกันนานกว่าวงดนตรีปกติ
ใช่
เพราะฉะนั้นก็เลยออกมาเป็นวันนี้ซึ่งผมพอใจนะทุกคนเป็นไงบ้าง
จริงจริงๆจะเรียกได้ว่าเหมือนปลดปล่อย
โล่งอก
โล่งอกว่าเออเพลงที่เราซ้อมกันมาในห้องซ้อมเป็นเวลานานเนี่ยก็ได้ปล่อยไปถึงพี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็น่าจะไปถึงเพื่อนๆพี่ๆแฟนเพลงทุกๆคนที่รอติดตามกันอยู่ครับผม
ครับก็จริงๆ รู้สึกตื่นเต้นมาก ก็ใครที่อยากจะไปฟังซ้ำก็รอไปฟังได้ทาง Music Streaming นะครับฝากด้วยครับ
วันนี้ครับผม
เมื่อกี้แย้มๆมาว่ามี MV เหมือนกันนะแสดงว่าเราถ่าย MV กันไปเรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ เรียบร้อย
แต่ว่ายังไม่มีใครได้ดู
ยัง
ผมก็ยังไม่
รวมถึงพวกเราด้วย
ใช่
เฮ้ยแต่ว่าคุณหล่อจัดเลยเนี่ยใน MV อ่ะ
เฮ้ยก็หล่อทุกคนปะวะ
จบสวย
คุณแบบคุณชอบ MV ตัวนี้มากนี่ใช่ไหมคอนเซ็ปต์ตอนถ่าย
คิดว่าไอเดีย Lifeguard Lifeguard เนี่ยรู้สึกว่าพอเขาทำออกมาเป็นภาพ MV เนี่ยเขาตีโจทย์ได้ค่อนข้างตรง
อืม
ทำออกมา
spoil ไหม
เออคุณสามารถ spoil พี่ๆหน่อยได้ไหม
spoil แล้วรู้เลยเนี่ย เอาเป็นว่าแบบมันตรงตัวเลยครับ Lifeguard
มีสระว่ายน้ำแน่นอน
จะมีไม่เชิงมีสระว่ายน้ำหรือไม่มีสระว่ายน้ำก็ต้องรอดู MV
ครับ
17 ธันวานี้นะครับ เวลา1ทุ่ม
6
6โมง
1ทุ่มนะ
6โมง
6โมง
เย็นวันอาทิตย์เย็นวันอาทิตย์
Sunday evening
ใช่
Evening Sunday
Evening Sunday
ครับผม
ครับผม
Sunday Evening ก็ได้เช่นกัน
นางเอกไหมมีนางเอก
อ่า
ต้องรอดู
ก็ต้อง
รอดูเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
คือเป็นนางเอกที่อยู่ในเดี๋ยวให้ดูดีกว่า ให้รอดูดีกว่าว่าเป็นนางเอกยังไง
นางเอกอาจจะเป็นผู้ชมทางบ้านก็ได้นะ
เอ้ย
คือคนฟังเนี่ยคิดพอฟังปุ๊บอุ้ยเราเป็นนางเอก
เป็นนางเอกเองก็ได้นะ
เรากำลังโดนแบบแอบชอบอยู่หรือเปล่าจาก lifeguard คนนั้น lifeguard จำหรือเปล่า
เฮ้ย
หรือจะเป็น lifeguard นุ
ใครที่ยังไม่มี lifeguard ส่วนตัวก็ให้พวกเราเป็น lifeguard ได้
เดี๋ยวจองกันได้ครับ
เดี๋ยวเพลงเราปล่อยวันนี้แล้วใช่ไหมคะ
เพลงปล่อย
ใช่ครับผม
กี่วิวดีคะกี่ล้านวิว
โอ้โห
คือ
ซีดกันหมดเลย
ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้น
คือจริงๆ เราก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันต้องเป็นยอดวิวที่โอ้โหมหาศาลขนาดนั้น แต่ว่าเราอยากจะให้คนที่ได้รับฟังได้แบบมีประสบการณ์ร่วมกับเพลงเราเนี่ย มีความสุข enjoy กับพวกเราแบบสักนิดนึงแบบว่าแชร์ให้เพื่อนๆฟังหรือคนที่อาจจะแอบชอบอยู่ฟังแล้วก็แค่นั้นเราก็รู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จกับเพลงนี้แล้วครับผม
ใช่ครับ
หรือใครแบบหวังว่าเฮ้ยขอล้านวิวสักหน่อย
ผมขอร้อยเลยอะ
ร้อยล้านเหรอ
ให้200เลยอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
100 ล้านวิว
อ๋อ
อย่างของเราเป็นวง band เนาะ
ครับ
อาจจะแบบไม่ได้มีท่าเต้นแต่ปกติอะเขาออกเพลงเขาจะมีแบบ challenge
อ๋อมี
มีครับ
มีครับมีครับ เราจะมี
spoil สักอันนี้คนนี้เลยบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรก่อน
คือในเรื่องท่าเต้นเนี่ย คนเนี้ยคือนอกจากการ skill การตีกลองแล้วเนี่ย การเต้นเขาเนี่ยเป็นหนึ่ง
มองแรงแล้ว
โอ้เรา
ไม่คุณควรพูดคำนี้กับกันกันหรือเปล่า
เอ้ย
เขาแบบเต้นเก่ง
อะไรไม่ดีโยนให้กันกันหมด
เฮ้ยของดีนี่ของดี
ไม่คือเอางี้ดีกว่าใครที่อยากเห็นพวกเราเต้นก็สามารถไปดูได้ใน TikTok ของเรา
เราจะมี challenge
จะมี challenge จะมี challenge น่าจะปล่อย
หลัง MV
หลัง MV
น่าจะหลัง MV ไปครับ
ชวนใครมา challenge คนแรกดีคะพี่ก้องไหม
อุ้ย
เฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจ
จริงๆพี่ก้องก็ควรนะ
ควรเลย
เบอร์หนึ่งขึ้นคนแรกในการ
ติดเทรนด์
ครับติดเทรนด์แน่นอน
ไหนแล้วพี่ขอคนละชื่อที่เราอยากให้ทำ challenge หน่อย
โอ้โหมันได้จริง ๆ ใช่ไหมฮะ
เอาที่เราอยากไงแล้วเดี๋ยวเขาจะเต้นหรือเปล่าอีกเรื่อง
อืมจริง ๆ ก็คงจะเป็นคนใกล้ตัวแหละครับ ใช่แต่ว่ายังนึกไม่ออกเพราะว่าลำพังพวกเราเองเนี่ย <laughs> ก็ยังคนละป๊อกคนละแป๊กอยู่เลยใช่ทีเนี้ยแบบจะไปนำเขาเต้นก็ <laughs> เดี๋ยวดูของเราก่อนดีกว่า เดี๋ยวดู challenge ของเราก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยว
แสดงว่าท่าเต้นน่าจะยากแน่เลย
ซ้อม
อาจจะไม่ปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่ท่าเต้น
3วันนะครับ
อยู่ที่พวกเราเนี่ย
จริงๆอะปัญหาไม่ได้อยู่ที่คนที่เล่น challenge นะ แต่อยู่ที่พวกเราเองนี่แหละว่า
ใช่
เรานำท่าให้เขาได้ไหม
เออได้ไหมอะไรอย่างนี้
ใช่
แล้วเราลองชวนมาชวนแบบว่าให้แบบทุกคนเตรียมมาเล่น
ได้
ได้ครับได้ครับ
จริง
ก็
ก็อ่ะผมก็ได้ครับ งั้นก็ถ้าเกิดหลังจากที่เราปล่อย MV แล้วเดี๋ยวเราจะมีปล่อย challenge เพลงนี้นะครับ ก็ มั่นใจได้เลยว่าไม่ยากครับ แต่ว่าแค่พวกเราอาจจะทำยากแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ ถ้าเกิดเพลงเราออกมาแล้วก็ไปเล่น challenge Lifeguard ร้ายกาจของเรากันเยอะๆนะครับ
ครับผม
เพื่อคนทำ challenge เต้นดีอยู่แล้ว
อันนี้ก็อาจจะจริง เราถนัดเล่นดนตรีอาจจะเต้นไม่เก่ง
ใครใครทำแล้วก็ติดแฮชแท็กมาอวดพวกเราด้วย
อยากดูอยากดู
หรือว่าจะเป็นแฮชแท็กดีไหมร้ายกาจ Lifeguard
Challenge
โอเค
อันนี้คือกันคิดกันสด
อ่ะตรงนี้เลยครับ
ตรงนี้เลยครับ
ตรงนี้เลย
ๆ แล้วเดี๋ยวเราเตรียมขึ้นแบบ stage เพราะนี่มันสิ้นปีนะเทศกาลเยอะแยะมากเลย
ครับ
ก็จริงๆก็หวังว่าจะแบบได้มี stage แบบไม่ใช่แค่สิ้นปีนี้อย่างเดียวอาจจะแบบหมายถึงแบบปีหน้าด้วยอย่างที่แบบก็คืออยากเล่นเพราะแบบอยากเจอทุกๆคนอยากให้ทุกๆคนแบบได้ฟังเพลงเราแล้วก็ได้ enjoy ไปกับพวกเราด้วยครับผม
ครับ
เพลงแรกออกแล้วเพลงต่อๆไปอีกนานไหมคะ
ไม่นาน
ไม่นานเกินรอไม่นานเกินรอครับ
มันเดือนสองเดือน
เตรียมเตรียมมา
ทีมงานเบื้องหลังกำหมัดแล้วนะเมื่อกี้
พูดอะไรไป
release แพนมากำหมัดแล้วนะโอเค
ฝากให้แฟนติดตามเราอยากค่ะว่าเดี๋ยวจะฟังเพลง MV หรือว่าอะไรกันที่ช่องทางไหนบ้าง
ครับก็อยากจะฝากเพลงซิงเกิลใหม่ของพวกเรานะครับร้ายกาจ Life Guard นะครับผม MV ก็รอติดตามวันที่ 17 นี้นะครับ ปล่อยทางช่องทาง YouTube M Choice TH ครับผม ส่วนเพลงเวอร์ชัน master ก็สามารถรับฟังได้เลยนะครับ ที่ Music Streaming Platform นะครับผม
วันนี้นะครับ ตอนทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่ง
ใช่ครับ วันนี้เพลงปล่อยทุ่มหนึ่ง
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ให้พี่ insert ก่อนนะลูก
โอเคครับ
ได้ครับ
อ่ะขอ